สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในคอนเทนต์ที่ชื่อว่า Siege War หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการนำทีมกันบ้านที่เพื่อนๆเจอกันใน Siege War มาวิเคราะห์ mechanic ของทีมและแนะนำทีมสำหรับการเข้าตีบ้าน ในส่วนของ อี พี นี้ก็ยังคงเป็นการบ้านของ สี่ ดาวนะครับ โดยการบ้าน สี่ ดาวประเภทนี้เคยได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ในยุคที่ซีรีส์ของวากาบอนอวิกสองเข้ามาในเกมครับ โดย monster ของทีมกันบ้านนี้ประกอบไปด้วย หนึ่ง พิณไฟครับ ใช้เป็น Leader Skill สอง วากาบอนมืด Awake สอง และตัวสุดท้ายครับ วูฟน้ำ ต่อไปเรามาดูในส่วนของ rune ทีมกันบ้านกันบ้างนะครับ ตัวแรกพิณไฟ ผมเลือกที่จะใส่ rune เป็น อี เอ็กซ์ View นะ เลือดบวกหลัง สามหมื่น speed บวกหลังควรจะถึงสัก หนึ่งร้อย นะ แล้วก็ต้านทานสักร้อย stat ก็ตามภาพเลยนะเพื่อนๆ ตัวต่อไปครับ วากาบอนมืด Awake สอง ผมเลือกที่จะใส่ rune เป็น อี เอ็กซ์ แล้วก็ Destroy นะ เลือดบวกหลัง สองหมื่นสามพัน speed บวกหลัง หนึ่งร้อยสิบหก สองสี่หก เป็น speed cri damage แล้วก็ เอช พี นะเพื่อน ตัวนี้เน้นเป็น cri rate แล้วก็ cri damage เลยนะ เวลาหลุดไปตีทีเนี่ยจะได้แรงๆ จุดเด่นของตัวนี้ก็คือ Passive Skill นะ ตัวนี้จะลดโอกาสการโดนโจมตีติด critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ทุกๆครั้งที่ฝั่งตรงข้ามโจมตีเราจะลดระยะเวลา cooldown นะ และถ้าหากศัตรูเนี่ยโจมตีเราแบบฉลับนะ เกจการโจมตีของจูเบลเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ rune ตัวสุดท้ายครับ วูฟน้ำ ผมเลือกที่ใส่วูฟน้ำเป็น อี เอ็กซ์ แล้วก็ rune ประกอบอีกหนึ่งเซตนะ ที่นี้ผมเลือกเป็น rune เลือดนะ stat ก็เลือดบวกหลัง สองหมื่นเจ็ดพัน ครับ def บวกหลัง เจ็ดร้อย speed บวกหลัง หนึ่งร้อยห้าสิบหก เดิมๆเลยครับผมวูฟน้ำ ทีมตีทีมแรกที่ผมจะมานำเสนอนะครับ ประกอบไปด้วยพิณไฟ ดัซิมน้ำ แล้วก็ตัวแท้งธาตุมืดนะ พิณไฟครับ ผมใส่ rune เป็น อี เอ็กซ์ View นะ rune เดิมๆเลยเหมือนกับ rune ตัวกันบ้านตะกี้เลยนะเพื่อนๆ stat เลือดบวกหลัง สามหมื่น speed บวกหลัง เก้าสิบห้า แล้วก็ทำต้านทานเลยนะเพื่อนๆ ที่สำคัญตัวนี้ต้องใส่วิวนะ ถ้าไม่ใส่วิวเนี่ยวูบน้ำข่วนก่อแตกอาจจะตายได้นะเพื่อน ตัวที่สองครับ ดัซิมน้ำ เอ ที เค บวกหลัง หนึ่งพันแปดร้อย speed บวกหลัง เจ็ดสิบหก cri rate แปดสิบเจ็ด แล้วก็ cri damage หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ ผมเลือกที่ใส่เป็น อี เอ็กซ์ แล้วก็ rune ประกอบหนึ่งชุดนะ สองสี่หก เป็น เอ ที เค cri damage แล้วก็ เอ ที เค นะ ตัวนี้เนี่ยเน้น damage แรงๆนะเพื่อน เป็นตัว damage เดียวของทีมบุกทีมนี้เลยนะ ตัวนี้จุดเด่นคือ Passive Skill นะ ถ้าเกิดเราไม่ถูกโจมตีเนี่ย เราจะได้ตีเบิ้ลนะเพื่อน แล้วก็ความแรงของการโจมตีเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อืม เพื่อนๆสามารถอ่านได้เลย ตัวสุดท้ายครับ ตัวแท้งธาตุมืด ผมเลือกเป็น เจ้าโกเลมแสงนะ เพราะว่าตัวมันสามารถ buff ปีกแล้วก็ buff เกราะได้ ผมเลือกจะใส่ rune เป็นวิวนะไม่ต้องใส่วิวนะหนึ่งชุด แล้วก็ rune ประกอบเป็นอะไรก็ได้นะ ผมเลือกเป็นไฟหนึ่งชุดครับผม แล้วก็ rune อะไรก็ได้นะอีกหนึ่งชุด stat ก็ตามภาพเลย เรามาดูวิธีการเล่นทีมแรกกันเลยนะเพื่อนๆ เปิดมาครับ ฝั่งตรงข้ามออกก่อนนะ โอเค ถ้าเกิดเราไม่ใส่วิวที่พินไฟนี่อาจจะโดนเกาะแตกแล้วอาจจะตายได้นะเพื่อน โอเค ผมอยากให้เพื่อนมาดูกันในจังหวะนี้นะ พินไฟฝั่งตรงข้าม จะโจมตี monster ตัวไหนก็คือโจมตีสุ่มระหว่างพินไฟแล้วก็ โกเลมแสงนะ และส่วนของวูฟน้ำเนี่ยแน่นอนครับต้องตีธาตุไฟก็คือตีพินไฟนะ และวากาบอลมืดก็ต้องตีตัวแท้งครับ ก็คือโกเลมแสง โดยวิธีการเล่นนะครับ เราจะใช้พินไฟเนี่ยกางปีกให้ตัวเองก่อนนะ โอเค นี่คือเราบังเอิญ อี เอ็กซ์ นะเพื่อน ส่วนโกเลมแสงก็เหมือนเดิมครับผม buff การเก็บเนี่ยผมจะเลือกเก็บตัวที่แบบไม่มีปีกนะ ตัวที่เก็บได้ โดยเลือกระหว่างวูฟน้ำกับพินไฟนะเพื่อน โอเค จังหวะนี้ก็ยิงวูฟครับผม เราจะเก็บวากาบอลมืดไว้ฆ่าหลังสุดนะเพื่อน อืม นี่คือ passive skill ของเจ้าดัสซิมน้ำนะ ถ้าเกิดไม่มีใครมาตีมันเนี่ย มันจะได้ออกเล่นสองรอบนะเพื่อน คือจากที่ผมแนะนำไปตะกี้ก็คือ มันจะไม่มีใครตีดัสซิมน้ำนะ เห็นปะ ก็ passive ทำงานได้ตีสองรอบอะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอีกสักรอบนะ โอเค ฝั่งตรงข้ามเปิดก่อนครับ โอเค อันนี้เราก็กางปีกให้ตัวเองนะ เหมือนเดิมเลย อืม อันนี้บังเอิญ อี เอ็กซ์ อีกแล้วครับผม <laughs> ดวงดีจริงๆ อ่ะ กางปีกครับ จังหวะนี้ผมเลือกที่จะเหมือนเดิมครับผม เข้าไปที่พินนะ โอเค อันนี้ก็ตีครับผม พินก็สลับเลือดนะ ไม่ใช่ปัญหาอะไรครับ จังหวะนี้ผมเลือกจะตีธรรมดานะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสกางปีกก็กางปีกให้ตัวเองนะเพื่อนๆ โอเค จังหวะนี้ก็เข้าไปที่วูฟครับผม แล้วก็ passive ทำงานนะ แล้วก็เก็บพินไฟนะ เป็นลำดับต่อไป เหมือนเดิมครับผม นี่แล้วก็ได้ passive นะ โอเค แล้วก็ลุมวากาบอลมืดนะ ทีมนี้ค่อนข้างชัวร์นะ คือแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยทีมเนี้ย เออ อ่ะ มากันถึงทีมบุกทีมที่สองนะ ผมเลือกจะใช้สไนน้ำ นกน้ำ แล้วก็ตัวแท้งธาตุมืดเหมือนเดิมนะ ก็คือโกเลมแสง สไนน้ำก็คือเพื่อนๆใส่ rune เหมือนประมาณแบบโจ๊กอ้วนได้เลยนะ แบบแรงๆเลยเพื่อนๆ แล้วก็ไม่ต้องสน speed สักเท่าไหร่นะ โอเค เอ ที เค ครับผม สอง สี่ แล้วเป็น cri damage แล้วก็ เอ ที เค นะ อ่า ประมาณนี้นะเพื่อนๆ สไนน้ำผม ตัวต่อมาครับผม การูด้าน้ำ ตัวนี้เนี่ยต้องเป็นตัวโยนนะ ตัวเปิดอ่ะ คือเพื่อนๆต้องใส่ rune swift ชุดที่เร็วที่สุดเลยนะ เพื่อไปโยน buff ดาบให้สไนน้ำนะ ตัวนี้ก็เพื่อนๆใส่ swift เร็วที่สุดเท่าไหร่ เพื่อนๆก็ใส่ตามเพื่อนๆเลยนะ ตามที่เพื่อนๆมี ตัวสุดท้ายครับผม ตัวแท้งธาตุมืดเช่นเดิมครับ โกเลมแสง <laughs> rune ก็เดิมๆเลยนะ เหมือนตัวตะกี้เลย ก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละครับเพื่อนๆ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการเล่นกันเลยนะครับ เปิดมาการูด้าเราก็โยน buff ดาบให้สไนนะครับ สไนก็เก็บวูบน้ำก่อนนะเพื่อน skill สามไปที่วูบน้ำ โอเค เป้าต่อไปที่เราจะเก็บนะครับ ก็คือพิณไฟนะ นี่ก็กาง buff ไป จังหวะนี้ผมเลือกที่จะตีนะ แล้วก็ตีไปที่พิณไฟครับผม นี่ก็ฮิวนะ เลือกจะฮิวก่อน แล้วก็ตีครับ จังหวะนี้ไม่มีอะไรนะ เราก็โยน buff ดาบไปให้สไนก็ยิงยิงไปอ่ะเพื่อนๆ จนกว่า skill สามของสไนเอ้สไนน้ำจะมานะ เขาจะสลับเลือดอะไรก็ไม่ใช่สาระสำคัญนะเพื่อน จังหวะนี้ผมเลือกที่จะฮิวนะ เพราะว่าเติมเลือดให้ตัวแท้งหน่อย เดี๋ยวจะตายเอาซะก่อน สบายสบายเพื่อนจังหวะนี้ ก็เหมือนเดิมผมโยน buff ดาบนะ ก็ค่อยๆเก็บไป ทีละตัว โอเค ไม่ยากเพื่อนทีมนี้ ค่อนข้างชัวร์นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะซัวก็คือเจอกาอะไรเจอวากาบอลมืดอ่ะ ก็ใส่โต้กลับนะ ตอนจังหวะสุดท้ายอ่ะ จะทำให้เราอาจจะแบบค่อนข้างเล่นยากขึ้นมาหน่อยสักนิดนึงนะ จังหวะนี้เหมือนเดิมผมก็ค่อยๆยิงไปนะ วากาบอลก็จะตีแต่เจ้าโกเลมแสงนะ อืม ไม่ยากไม่ยาก สบายสบาย ก็เดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกสักรอบนะเพื่อน เปิดมาแล้วก็โยน buff ดาบเหมือนเดิมครับผม เก็บวูบน้ำก่อนนะ โอเค อันนี้ก็ buff ครับ จังหวะนี้ก็จิกนะ ก็ยิงธรรมดาไปเลยครับเพื่อนๆ จังหวะนี้ผมเลือกที่จะฮิวนะ เพราะว่าเกจของสไนมันเต็มอ่ะ มันไม่คุ้มที่จะให้ buff ดาบ โอเค โอเค อันนี้ก็สลับเลือดก็ไม่ใช่สาระสำคัญนะเพื่อน เป้าหมายยังไม่เปลี่ยนนะ ถ้าไม่โดนก่อแตกนะ อืม ก็ฮิวครับ ไม่มีอะไรนะ ก็ยิงเรื่อยๆ ก็รอ skill สามของสไนน้ำจะมานะเพื่อนนะ ง่ายๆเลยทีมนี้ ก็เนี่ยครับผม ยิงไป เก็บทีละตัว สุดท้ายก็ลุมวากาบอลมืดนะ สบายสบายเพื่อนทีมนี้ค่อนข้างชัวร์นะ อืม รับดาบไปแล้วก็ยิงไป มันก็ฮิวนะเพื่อนช่วยตัวแท้งสักหน่อย มันก็ชนะแล้ว easy เพื่อนๆอ่ะก่อนจากกันในวันนี้นะขอพื้นที่โปรโมทสักนิด กิลโกไลแอดของพี่ริวนะ ต้องการรับสมัครสมาชิกเพื่อที่จะลุย Siege War ซีซั่นหน้านะเพื่อนนะกิลนี้ตีอยู่ในระดับ สองถึงสาม แดงนะเพื่อนนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถ อัปโหลด JSON ไฟล์ไว้ได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ สำหรับในวันนี้นะ เพื่อนๆชอบทีมตีทีมไหนกันบ้างเอ่ยหรือเพื่อนๆอยากให้ผมทำทีมกันบ้านทีมไหนเพิ่มก็สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้บอกกันได้นะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ถูกใจคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอดีๆต่อไปด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ